จงจากไปอย่างเงียบๆ ให้เขาโหยหาและเสียดายคุณ เงียบ แต่ทรงพลังที่สุด มีบางครั้งในชีวิตที่คุณต้องเลือก เงียบ ไม่ใช่เพราะคุณแพ้ แต่เพราะคุณรู้ว่า การเถียงต่อมันไม่คุ้มกับพลังชีวิตที่คุณต้องเสียไป คุณเคยไหม ทุ่มเททุกอย่างให้ใครสักคน ให้เวลา ให้ความเข้าใจ ให้โอกาส แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือ ความไม่เห็นค่า และคำพูดที่บั่นทอนจิตใจ คุณพยายามอธิบาย แต่ไม่มีใครฟัง คุณพยายามเปลี่ยนแปลง แต่เขากลับเฉยชา จนวันหนึ่ง คุณเริ่มเข้าใจว่า บางครั้งการจากไปอย่างเงียบๆ คือการพูดทุกอย่างโดยไม่ต้องเอื้อนเอ่ยคำใด ในโลกที่คนส่วนใหญ่พูด